กล้วยสุกเต็มเลย ทำอะไรกินดีล่ะเนี่ย ลูกกำลังน่ากินเลย บางหวีก็สุก นู่นนกเจาะ มะพร้าวก็มี กล้วยบวชชีซะดีมั้ง กล้วยบวชชีกล้วยบวชชี ปลายหวีเหี่ยว น้ำเลยเชี่ยวปลายหวีหัก เหี่ยวหวีไปเหี่ยวหวีมา ทำกล้วยบวชชีกินแล้วกัน จะห่อหมกก็ขี้เกียจ พร้าว